มันอาจจะเป็นอีกข้อหนึ่งนะที่ทุกคนก็อาจจะ มันเป็นวิธีแก้ปัญหาได้เหมือนกันนะคะกำลังจะบอกสมมุติว่าคุณอยู่ใน energy ของคนที่มาเอาผลประโยชน์จากคุณ โดยที่เขาอาจจะมี power เหนือกว่าเรา นะคะในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะด้าน มี power นี่คือมี power ทางด้านการเงิน มี power ใน มีแต่คนที่เขาคิดว่าถ้าเกิดคุณทะเลาะกับเขาเนี่ย คุณจะต้องเป็นฝ่ายเสียเปรียบอย่างเงี้ยนะ มันมีวิธีอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าในกรณีที่ว่าเป็นคนใกล้ตัวของคุณ คนใกล้ชิด ให้คุณต้องพยายาม เปลี่ยนตัวเอง ให้พึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุด พึ่งเขาให้น้อยที่สุด เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าการที่คนเราจะมี power มากขึ้น คือการต้องพึ่งตัวเอง ยืนด้วยขาตัวเองมากที่สุด คุณถึงจะมี power ในการที่ สังเกตง่ายๆนะคะอย่างสมมติว่าในเคสของ นักธุรกิจหรือเจ้าของกิจการ หรือว่าเราอาจจะ มีหัวหน้าที่เป็นไอดอลเรานะ ทุกคนก็อาจจะชอบหัวหน้าคนนี้ชอบ สมมติถ้าคุณมีหัวหน้าหลายคน คุณอาจจะชอบหัวหน้า ใน A มากกว่าใน B สมมตินะ หัวหน้าคนนั้นก็จะเป็นไอดอลของคุณ คุณรู้ไหมว่าคือทำไมเขาถึงมี power เพราะว่าเขาไม่ได้พึ่งใคร ทั้งรวมทั้งมันสมองนะคะ การไม่พึ่งคือมันสมองหนึ่งนะคะ มันสมองด้วยการเงินด้วยกำลังจะบอกว่ามันลดปัญหาตรงนี้ได้ยังไงนะคะ มันลดปัญหาความเห็นแก่ตัว ของคนที่จะก้าวมาเอาเปรียบคุณ ในความเป็นคนใจดีของคุณได้เนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณมี power นะ มี power มากๆ คำว่า power มาจากการที่คุณไม่ต้องพึ่งเขาไง มันก็เหมือนว่าเขาเนี่ยไม่มีประโยชน์ แล้วก็ไม่มีผลในชีวิตคุณนะคะ เมื่อคนคนนี้ไม่มีความสำคัญ ไม่มีผล ไม่มีประโยชน์กับคุณแล้วเนี่ย มันคล้ายกันนะคะ เหมือนกับว่า เฮ้ย เขาก็ไม่ต้องพึ่งคุณ คุณก็ไม่ต้องพึ่งเขา เมื่อไหร่ที่มันถึงจุดนี้ เมื่อไหร่คุณจะแก้ปัญหานี้ได้ เพราะอะไร เพราะว่า เขาจะไม่สามารถ มามีข้อแบบต่อรองอะไรกับคุณ เพราะว่าเขาเห็นแล้วว่า เฮ้ย เฮ้ย มันไปได้เว้ย เฮ้ย มันอยู่ได้เว้ย แล้วมันไม่ได้ใช้เงินเราเลยนะ มันไม่ได้พึ่งเราเลยนะ มันไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาจะพูดอะไรมาคราวนี้มัน น้ำเสียงเขามันจะ drop ลงละ หรือว่าไม่ใช่น้ำเสียง drop ลง หมายถึงน้ำหนักของเขาในการที่จะพูดต่อรองอะไรกับคุณ หรือจะให้คุณ ทำอะไรให้เขาสักอย่างโดยที่เขาไม่ต้องจ่าย อะไรให้คุณเนี่ยมันทำให้เขาอาจจะ ไม่กล้าแล้วนะคะไม่กล้าแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณยืนได้ด้วยตัวคุณเองคุณมี power ในการที่จะบอกว่า ไม่เป็นไรตรงนี้ฉันจ่ายเองตรงนี้ฉันแบบเธอไม่ต้องมา อะไรมากมายเดี๋ยวฉันจัดการเองหรืออะไรเงี้ยสมมตินะ เหมือนเพื่อนฝูงก็เหมือนกันนะคะคนที่คิดจะมาเอาอะไรจากคุณเนี่ย หรือมาหาผลประโยชน์กับคุณฟรีๆเนี่ยคือคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ย ฉันไม่ว่างเพราะว่าฉันต้องนู่นนั่นนี่แล้วก็ฉัน มีงานของฉันที่ฉันต้องทำแล้วก็ สมมติว่าเขาต้องการที่จะให้คุณไป เขาเรียกอะไรอะ ทำงานอะไรให้สักอย่างหนึ่งแล้ว แล้วเขาอาจจะแบบ ออกคำสั่งกับคุณเนี่ยแต่คุณบอกว่าเอ้ยคุณมีความคิดแล้วก็มี ความสามารถอยู่ในตัวอยู่แล้วใช่ไหมแล้วคุณก็ดันมี หน้าที่การงานที่มันค่อนข้างที่จะมั่นคงแล้วด้วยแล้วคุณก็มีเงิน ที่ไม่ต้องไปพึ่งเขาไม่ต้องไปหยิบยืมเขาอะไรพวกเนี้ย คุณก็สามารถจะพูดกับเขาออกไปได้ตรงๆอย่างแต่ไม่ใช่ว่าให้คุณไปยกตนข่มท่านนะ มันคนละอย่างนะคือคุณก็สามารถที่จะมี power พูดกับเขาได้ว่าเอ้ย สามารถปฏิเสธได้ นะคะปฏิเสธคนคนนี้ได้ที่กำลังจะเข้ามา เอาเปรียบคุณได้นะคะมันอาจจะเป็นวิธีที่ ไม่รู้ว่าเข้าใจไหมนะเพราะว่าโค้ชอาจจะพูดวนนะวนแต่ว่าบทสรุปแล้วสั้นๆก็คือว่าคุณจะต้องยืนด้วยลำแข้งตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ คนที่คิดจะเข้ามา